อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
หันธรรมยัง พุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส
โอ้ขึ้นอาตมาสิแจกเรื่องวันนี้มีของมาแจก บ่ได้เอามาขายได้เอามาแจก แจกไม่ออกเอาไปให้ลูกให้เต้าตายาไปให้ผัวสีสูบยาได้ล่ะ มีหนังสือธรรมะมาแจกเมื่อนี้หนึ่งร้อยสิบเล่มบ่ได้บอกเลขเด้อ ผู้ใดมาปฏิบัติธรรมตามคนตามมีความหวังแน่นอน คนเฮานี่ตั้งความหวังไว้ก่อนเขาบอกว่าความหวังเป็นพลังของชีวิตเพิ่นว่าคันบ่มีความหวังมันก็อยู่บ่ได้แล้วอาจารย์ว่าติแม่นบ่พ่อตา เออหวังยังเอามาปฏิบัติธรรม เอาหวังทุกอย่างเอาผู้สิโลภแท้ หวังทุกอย่างหนึ่งบ่ได้บ่ให้ผู้อื่นหวังนั่นแหละเว้ย หวังเอาธรรม
จะเป็นเทพเทพหมายถึงผู้ประทานพร ผู้ประทานพรความสุขผู้ให้ความสุขแก่ทุกคน เทพต่างๆเห็นไหมเวลาเราไม่สบายหรือเวลาเรา ใจเดียวเจ้าคืออยากได้แค่นี้ บ่มีแนวสิตอบหลาน งวกสร้างงวกขวาเลี้ยวลงไปกับตามมาหลวงพ่อก็เอาข้าวต้มให้โค้มหนึ่งมัดหนึ่ง ว่าเอาไว้ไปต้อนหลานนั่นแหละ ก็เลยจับข้าวต้มออกมาให้หลานนี่บุญนะมึงเบิ่งซะนี่บุญนะ จังว่าจะมามาเทศมื้อนี้นะ ขั้นเทศโดนนะผู้ใดฟังอาตมาบ่จบกัน ฟังบ่จบ บ่รับรองความปลอดภัยเด้อ ท่านผู้ใดฟังเทศบ่จบแล้วก็นอนก็บ่รับรองความปลอดภัย หนีเมื่อกันดอกจี้ก็บ่รับรองความปลอดภัย แม่ใหญ่หล่าอยู่อำเภอภูเขียว ผู้ชายก็ถามอาชีพคือเก่า
ใส่อยู่
อาชีพหยังข้า
การนั่งหลังเราก็เลยถามว่า
อาตมาก็ตอบอย่างชัดเจนเลย
นักบินคือใส่ชุดแนวนี้
อาชีพนักบิน
มันก็เลี้ยวเบิ่งกันแต่ว่า ไม่นักบินเขาใส่ชุดเนี่ย
เอวังมันไม่มี
เราไปได้ยินเสียงอาจารย์เทศน์ว่า
เอวังก็มีนะก็มี
ด้วยประการฉะนี้ มันบอกแล้วว่าเราบ่มีแล้วก็ว่า
เอวังก็ไม่มี
มันทั่ว
อันนั้นขั้นวัดไหน วัดไหนตีละข้างหมาบ่หอนน่ะ ขั้นวัดไหนตีละข้างหมาบ่หอนน่ะแสดงว่าบ่มีผู้อยากใส่บาตร ดังนั้นเรื่องละข้างกับกองเพลเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ